สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนพานรถไถนะครับพอดี <coughs> ตากับยายผมสั่งดินมาครับ ประมาณ10กว่ารถครับ ผมมาเมื่อวานนี้มันมีแค่นี้ครับ แล้วผมมาดันเป็นทางครับในนี้ วันนี้ผมจะเอาพานไถไปไถนะครับ แต่แล้วแมคโครเขาน้ำมันหมดครับเมื่อวานนี้เลยดินอีก4กองนะครับ เขาเลยไม่ได้เอามาให้นะครับ เขาเพิ่งเอามาให้เมื่อเช้านี่ครับ นี่ครับ เอามาอีก4เอามาอีก5รถ แถมรถหนึ่งบ่ พอดีมันตันทางออกผมครับ ผมต้องออกไปทางนี้ครับพี่น้อง นะครับ ผมจะมาเอารถยันมานะครับ คือตอนนี้ใส่ตัวปั่นอยู่ครับ สั่งดินมา ทำทางครับ เวลา หน้าฝนมันชอบเป็นโคลนครับตรงนี้ เราจะ ดันให้มันเรียบแล้วก็เอาดินแดงมาลงครับ เอาดินลูกรังมาลงนะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือ ตันทางออกเจ้ายันมาของเรานะครับ ออกไม่ได้ตอนนี้นะครับ ต้องดันออกครับ เมื่อวานเขามาเทไว้ตรงนี้ครับ แล้ว ผมมาจากปันนาผมแล้วก็เลยมาดันพอดีครับนี่ครับ เป็นคอกวัวครับ นี่ครับ ผมเพิ่งมาดันได้นิดเดียวครับ พี่น้อง ผมจะมาเอาผ่านไถไป <coughs> ไถครับ ตันทางออกเลยครับพี่น้องดูครับ นี่ครับ จะไปเอาผ่านไถตรงนู้นครับอ่ะมาดูกันคลิปนี้ก็ จะมาดันดินให้ดูครับ จอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับรถนะครับ เมื่อกันนี้ อ่ะมาดูกันคลิปนี้นะครับ หาที่ตั้งโทรศัพท์ไว้ก่อนนะครับ พี่น้อง ภาวนาอย่าให้ใครโทรมาอีกก็แล้วกันนะครับ ไปดูกันไปชมกันครับคลิปนี้ อ่ะ มารับชมกันครับพี่น้องคลิปนี้นะครับ ก็ภาวนาอย่าให้ใครโทรมาก็แล้วกันนะครับ ก็อาจจะมีเสียงลมรบกวนหน่อยนะครับ พี่น้อง ไปชมกันครับ เดี๋ยวอุ่นเครื่องแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่ารถ เพิ่งติดนะครับ ยังไม่ได้ติดตั้งแต่เช้านะครับ เดี๋ยวอุ่นเครื่องแป๊บเดียวนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็ <coughs> จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าใครไม่เห็น ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผม ดันไปตรงนู้นนะครับ มุมกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ มุมโทรศัพท์นะครับ พี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ดัน เอารถไถออกแล้วก็ ตอนเย็นน้องผมจะมาเอา ก้อนฟางที่ตรงนี้ครับ เข้าไปที่บ้านนะครับ เพราะว่านี้นาผมนะครับตรงนี้นะครับ ตอนเย็นน้องผมจะเอาฟางก้อนฟางนี้ไปให้วัวที่บ้านครับนะครับ ก็เลยต้อง ดันทางให้น้องมันหน่อยนะครับ ก็ตัวเองก็เอารถไปเปลี่ยนผานไถด้วยนะครับ พี่น้อง เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ดินประมาณ 15-16 รถนี่นะครับ 10 กว่ารถครับพี่น้องนะครับ เขาแถมรถหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็ดันประมาณนี้ครับ ไม่ได้ดันอะไรมากมายครับพี่น้อง <coughs> พอให้ตัวเองมีทางออกแล้วก็ตอนเย็นน้องผมจะมาเอาก้อนฟาง ไปให้วัวที่บ้านนะครับ นะครับ บรรยากาศบ้านนาของผมนะครับโอ้บรรยากาศหนาวมากนะครับ พี่น้อง ขนาดแดดออกนะครับ นี่ ยังหนาวขนาดนี้นะครับ พี่น้อง บรรยากาศดีครับ ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้อง ดัน แถวอื่นไม่รู้ว่าเขาดันกองละเท่าไหร่นะครับแถวบ้านผมก็เขาดัน กองละ50 บาทนะครับ พี่น้อง ที่เข้าไปกับรถแมคโครรถดั้มก็ไม่รู้เขา งานเหมาหรือว่างาน เอาเป็นกองนะครับ แต่ผมดันนี่ก็ผมดันกองละ50 บาทนะครับ พี่น้อง ดันให้เขานะครับ ตอนแรกเขาเอาดินมาลงให้เขาบอกว่าดันด้วยไหมนะครับ คิดค่าเหมา โอ้ย ยายผมว่าไปดันนี่พอเลยเหรอวะ รถไถจอดเฉลยอยู่ไม่เห็นบ่หรอ <laughs> นะครับ รถฟอร์ก็จอดตรงนู้นครับยันว่าก็จอดตรงนี้ครับ เขาอยากดันให้นะครับ ดันให้เขาคิดราคาอีนะครับพี่น้อง <laughs> ดันเนี่ยเลยผมได้รถไถอยู่ผมว่านั่งดันเอาผมว่านะครับ นี่ ตัวเองก็มีรถไถอยู่ยังจะไปจ้างเขาดันอีก <laughs> มันก็ ลุบอะเนาะเสียแต่เงินกับเงินแล้วนะพี่น้องเนาะอ้าวนี่ครับ รถไถเจ้าของก็ได้อยู่นะครับ นู้นครับจากคลิปก่อนที่ผมดัน ปั้นคลองไว้ครับ ตรงนู้นที่ผมปล่อยน้ำออกไปนะครับ ก็นาปังตัวนี้ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกวัวผมนะครับ ที่ทุ่งนานะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านนาผมนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไว้ก่อนนะครับพี่น้อง นี่ครับ วัวนะครับวัวของตาผมนั่นเองนะครับ ก็ดันเอาดินมาถมไว้ครับ พอเวลาหน้าฝนมา มันชอบเป็นแอ่งน้ำครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็เอาดินมาถมไว้นะครับ ก็ ดันพอให้รถเข้าได้ออกได้ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวผมค่อยมาแปลงให้มันเรียบแล้วก็จะเอาดินลูกรังมาลงนะครับ ดินแดงนะครับ นี่ครับบรรยากาศนาผมนะครับพี่น้อง ออกมาอยู่หายอยู่หน้าเย็นสบายครับพี่น้องสว่างสว่างก็อยู่บ้านครับ นี่ครับนาปังที่ผม บอกให้พี่น้องตอนนั้นนะครับ ที่ผมปล่อยน้ำอยู่ตรงนู้นครับพี่น้องที่ผมจากคลิปก่อนที่ผมปั้น เป็นห้วยไว้นะครับปั้นคันนาใหญ่ๆไว้แล้วผมปล่อยน้ำออกไปแล้วผม สูบน้ำออกไปใส่ตกจากตรงนู้นนะครับใครที่ดูคลิปก่อนนะครับพี่น้องนี่ครับ นาสีแปลงใหญ่นะครับก็ปล่อยน้ำ แห้งแล้วครับตอนนี้ก็เหลืออีก นิดหน่อยครับน้ำ ก็แดดมานี่ก็น่าจะแห้งอยู่นะครับพี่น้องทำนาปังนะครับพี่น้องนะ นี่ครับ เดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศไว้ก่อนนะครับพี่น้อง บรรยากาศนาผมนะครับทำนาปังครับปีนี้ ทำนาปังส่งงวดรถไถนะครับ นี่ครับ จากตรงนู้นนะครับที่ผม ดันไว้นะครับใครจำได้จากคลิปก่อนนะครับใครที่ดูนะครับ โอ้ยหนาวนะครับพี่น้อง บรรยากาศหนาวมากๆนะครับ ขนาดแดด ออกวันนี้นะครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดติดตามผมไว้ก็แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาผานไถก่อนครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ